ยิ้มที่ดีต่อใจรวมพระเอกหนุ่มรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์เห็นแล้วแอบเก็บไปฝัน หากผู้คนบนโลกให้นิยามว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ฉะนั้นรอยยิ้มก็คงไม่ต่างจากนิยามนั้นไปไกลนัก ยิ่งผู้ชายคนไหนยิ้มสวย และมากไปกว่านั้นคือเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ชนิดที่ว่าหากสาวๆบนโลกเผลอไผลไปจดจ้อง เป็นต้องแอบเขินตัวบิด มีเก็บไปฝันถึงบ้างละงานนี้ ว่าแต่จะเป็นใครกันบ้างไปเปิดวาร์ปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใครบ้างจะนึกถึงชื่อของปีเตอร์คอปเพราะเขาคนนั้นเป็นดาราชายที่นอกจากจะหล่อสูง smart ก็ยังถูกยกให้เป็นดาราชายที่มีรอยยิ้มกว้างประทับใจในวงการบ้านไทย และเมื่อถูกประกาศรายชื่อดารารอยยิ้มเจ้าเสน่ห์หนุ่มปีเตอร์คือเบอร์แรกๆที่จะถูกกล่าวถึง ด้วยความเป็นหนุ่มรอยยิ้มหวานแถมยังเป็นรอยยิ้มที่ผู้คนต่างจดจำภาพจากแอดปีเตอร์คอปสำหรับหมากปริญเป็นหนุ่มรอยยิ้มสวยเป็นธรรมชาติ มุมปากสุดเท่และเพราะความฮอตและยิ้มบาดใจแบบนี้หมากถึงขึ้นหิ้งว่าเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์โฆษณาไปเลยหมากปริญเป็นพระเอกรูปงามที่มีรอยยิ้มสะกดใจสาวๆเป็นอย่างมากภาพจากแอดบ้านหมากพันทิพย์ก๊อตจิรายุมาถึงนักแสดงหนุ่มสุดฮอตก๊อตจิรายุหรืออำพลขวัญใจสาวทั้งประเทศก๊อตเป็นหนุ่มหล่อที่นอกจากซิกแพคแซ่บมากเขายังเป็นผู้มีรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์สุดๆตอนนี้เป็นนักแสดงชายที่ครองจอและครองใจสาวๆทั้งเมืองไทยเลยต้องบอกว่าหนุ่มก๊อตนั้นมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ยิ้มออกมาทีเห็นเหงือกสวยไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มกวนๆหรือรอยยิ้มอบอุ่นละมุนละม่อมก็ตามทียิ้มสังหารมากคือทำให้สาวเขินไปเลยภาพจากแอด Godfather หนึ่งหกสามสองแนวหน้าโป๊ปธนวัฒน์ที่มักจะส่งผ่านความมีเมตตามหานิยมมาให้สาวไทยทั้งประเทศอยู่เป็นเนืองๆรอยยิ้มกรุ้มกริ่มบาดลึกหัวใจโป๊ปธนวัฒน์ฟ้าพี่หมื่นขาโป๊ปธนวัฒน์พระเอกหนุ่มยิ้มละมุนอเจ้าของพระนครของหมื่นโป๊ปนั้นไม่ว่าจะริมฝีปากบนล่างเวลายิ้มมานั้นก็ช่างมีความสมดุลทำให้กลายเป็นรอยยิ้มอบอุ่นชวนฝันไปโดยไร้ข้อแม้ใดๆภาพจากแอดไทยรัฐโป๊ปแซบแอนดรูว์เกรกสันรอยยิ้มกว้างๆแถมเป็นการยิ้มที่มีความเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ของแอนดรูว์เกรกสันที่ในบางครั้งเราได้เห็นผ่านในจอละครรวมถึงตัวตนจริงๆเวลาถูกผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์แอนดรูว์จะเผยรอยยิ้มกว้างๆออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าเขาไม่ยิ้มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มากมายแค่ไหนอีกทั้งบางทีก็ยังทำให้ตัวเรานั้นยังแอบเขินตามเวลาที่หนุ่มแอนดรูว์เผลอยิ้มออกมาแบบเขินๆโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยภาพจากแอดแคมปัสตากระปุกขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ